สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน วุฒิ นันทวุฒิสุดเศร้าสูญเสียคุณพ่อกระทันหันสายป่านให้กำลังใจไม่ห่าง บีบหัวใจที่สุดในชีวิตวุฒิ นันทวุฒิบุญรับทรัพย์สามีของดาราสาวสายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขที่ต้องมาสูญเสียคุณพ่อปัญญาบุญรับทรัพย์หรือโกหนุ่มเจ้าของร้านต้นตำรับก๋วยเตี๋ยวเรือและโปรโมเตอร์มวยชื่อดังแห่งเมืองอู่ทองสุพรรณบุรีด้วยอุบัติเหตุกระโดดลงไปช่วยลูกน้องตกน้ำสุดท้ายหมดแรงจมเสียชีวิตทั้งคู่ที่บริเวณร้านริมคลองคูเมืองอู่ทองเมื่อวันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมาโดยวันเกิดเหตุวุฒิและสายป่านอยู่ระหว่างออกทริปดำน้ำดูแลลูกค้าอยู่ที่หมู่เกาะสุรินทร์เมื่อทราบข่าววุฒิมีอาการช็อกและเสียใจเป็นอย่างมากเนื่องจากใกล้ชิดผูกพันกับคุณพ่อมาตั้งแต่เล็กแม้แต่ในวันเกิดเหตุก็ยังคุยกันไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายใดๆด้วยความที่ครอบครัวมีกันอยู่เพียงสี่คนเป็นครอบครัวเล็กๆที่รักและเข้าใจกันอย่างดีสำหรับคุณพ่อปัญญาเป็นคนจิตใจดีรักครอบครัวมีน้ำใจกับลูกน้องและทุกๆคนเสมอจนเพื่อนๆขนานนามให้ว่าโกหนุ่มคนจนผู้ยิ่งใหญ่โดยวุฒินั้นได้กล่าวสั้นๆว่าภูมิใจในตัวป๊าและรักป๊ามากครับป๊าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วแม่กับพี่สาวผมจะดูแลให้ดีที่สุดและขอบคุณป่านที่คอยให้กำลังใจและช่วยดูแลงานศพป๊าทุกอย่างในส่วนของงานศพจัดขึ้นที่วัดช่องลมหรือวัดพระยาจักรสาราหนองน้าแผนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีมีพิธีรดน้ำศพเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนสวดพระอภิธรรมเมื่อวันที่สิบห้าเมษายนเป็นวันแรกและมีกำหนดฌาปนกิจในวันที่สิบแปดเมษายนนี้โดยวุฒิจะรำมวยโบราณหน้าเมรุมอบให้คุณพ่อเป็นสิ่งสุดท้ายก่อนจากกันตลอดไปอย่างไรทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ